ประกันสังคมมาตรา 33 นะครับ ใครที่มีลูกอายุไม่เกิน 6 ขวบนะครับ ผู้ประกันตนคนไหนมีลูกอายุไม่เกิน 6 ขวบ สามารถยื่นรับเงินสงเคราะห์บุตรได้นะครับ ได้เดือนละ 800 ต่อบุตร 1 คนนะครับ ยื่นคราวละไม่เกิน 3 คนนะครับ สามารถยื่นได้เลยนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ประกันตนก่อนที่จะมีบุตรนะครับ ถึงจะยื่นได้นะ ก็คือเอาง่ายๆว่ามีบุตรมาแล้ว แล้วเพิ่งกลับไปทำงาน หรือเพิ่งเป็นผู้ประกันตนขอให้สิทธิ์สงเคราะห์บุตรเนี่ยนะครับ สิทธิ์สงเคราะห์บุตรคุณได้ คุณก็สามารถยื่นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นลูกอายุ 1 ขวบ 2 ขวบ 3 ขวบนะครับ ยื่นได้ทันทีนะครับ เพื่อรับเงินสงเคราะห์บุตรตรงนี้นะ เราไปดู สิทธิกันนะครับ ว่าใครที่สามารถยื่นสงเคราะห์บุตรได้ เงื่อนไขการได้รับสิทธิประกันสังคมนะครับ เป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 หรือ 39 นะครับ ได้รับสิทธิ์ แน่นอน แต่ ต้องมีเงื่อนไขคือจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 12 เดือน ภายในระยะเวลา 36 เดือน พูดง่ายๆ คือจ่ายมาแล้ว 1 ปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมาตรา 33 หรือมาตรา 39 นะครับ ต้องจ่ายมาแล้ว 1 ปี นะครับ ภายในระยะเวลา 36 เดือน นะครับ ถ้าภายใน 3 ปีคุณจ่ายไม่ถึง 12 เดือน ไม่ได้รับสิทธินะ บางคนจ่ายแล้วไม่จ่ายเว้นไปเว้นมาอะไรเงี้ย พอรวมๆแล้วมันไม่ถึงก็ไม่ได้รับสิทธิ์นะครับ หรือเพิ่งเข้ามาเป็นผู้ประกันตน เพิ่งสมัครงานได้ แล้วเข้ามา ก็ยังไม่ได้รับสิทธิ์นะ ถ้าคุณยังจ่ายมาไม่น้อยกว่า 12 เดือนนะครับ แล้วก็เป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายเท่านั้นนะครับ ยกเว้นบุตรบุญธรรมนะ แล้วก็อายุตั้งแต่แรกเกิดเลยจนถึง 6 ปีบริบูรณ์จำนวนคราวละไม่เกิน 3 คน ซึ่งผู้ประกันตนนะครับที่เป็นพ่อหรือแม่ สามารถเลือกใช้สิทธิ์ได้คนละ 1 สิทธิ์นะครับ เท่านั้นจะมาใช้สิทธิ์คู่ไม่ได้นะ คือใครยื่นแล้วก็ใช้สิทธิ์ ยื่นบุตรคนนั้นไม่ได้นะ ต่อให้ทั้งสองคนเป็นผู้ประกันตนเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถยื่นใช้สิทธิ์แบบทั้งสองคนได้ เลือกคนใดคนหนึ่งนะ เมื่อรู้เงื่อนไขการได้รับสิทธิ์แล้วไป รับทราบเงื่อนไขการหมดสิทธิ์การได้รับเงินสงเคราะห์บุตรนะครับ 1. เมื่อบุตรมีอายุครบ 6 ปีบริบูรณ์ นะครับ ก็ไม่ได้รับสิทธิ์แล้ว 2. บุตรเสียชีวิต 3. ยกบุตรให้เป็นบุตรบุญธรรมของคนอื่นสิทธิ์ความเป็น สิทธิ์ ตัวนี้ก็หมดสิ้นเหมือนกัน และ 4. ความเป็นผู้ประกันตนของตัวเรานี่แหละ สิ้นสุดลง เพราะฉะนั้นใครที่ยื่นสงเคราะห์บุตรมันไม่ได้หมายความว่า คุณยื่นสงเคราะห์บุตรครั้งเดียว และคุณจะได้รับ ไปตลอด นะถ้าเมื่อใดก็ตามที่คุณ ยื่นสงเคราะห์บุตรปั๊บแล้วอยู่ๆคุณออกจากงานแล้วคุณไม่ส่งมาตรา39ต่อจนสิทธิ์ความเป็นผู้ประกันตนมาตรา33หมดสิ้นลง ไม่ต่อ39สิทธิ์ กรณีสงเคราะห์บุตรก็หมดสิ้นเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีนะ พอหมดสิ้นปุ๊บเขาก็ไม่จ่ายเงินแล้วนะครับเขาก็หยุดจ่ายเงินให้กับคุณนั่นเองนะครับ หากสงสัยมีข้อสงสัยใดนะครับติดต่อสอบถามประกันสำนักงานประกันสังคมนะหรือ1506หรือ www.sso.go.th นะครับ หรือใครจะ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอผมเพื่อสอบถามอะไรเข้ามานะครับก็คอมเมนต์ได้เลยนะใต้คลิปวิดีโอนี้ทุกคลิปวิดีโอคอมเมนต์ได้หมดนะครับไม่ว่าจะเรื่องเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องคอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวผมเข้าไป ดูและไปอ่านนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเป็นประโยชน์เนี่ยผมก็จะเอามาทำคลิปวิดีโอตอบคำถามนะครับเพื่อให้คนอื่นๆได้รับรู้รับทราบนะครับ เป็นประโยชน์เหมือนกันนะเป็นประโยชน์เหมือนกันเรียกว่าเอามาคุยนะเอาเรื่องราวที่สงสัยมาคุยกัน นะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมนะครับเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับ